สวัสดีครับ พบกับ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับ Professional Learning Community นะครับ หรือ PLC ของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้สายชั้นป.6 ของเราขอนำเสนอในหัวข้อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็จะมีครูโย ครูแพ็ค ครูเตย ครูแอน ครูยีน แล้วก็ครูอ้อยนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของ PLC ของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของเรานะครับ ก็คือเป็น Expert นั่นเองนะครับ ครับ PLC ของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เรานำเสนอในเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการกระตุ้นผู้เรียน ผสมผสานการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมพฤติกรรม ความรับผิดชอบของนักเรียนชั้นประถมศึกษา ตอนปลายนะครับ จะขอแนะนำสมาชิกของ PLC นะครับ คุณครูจุฑามาศประภากรเจริญ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 รองหัวหน้าสายชั้นป.6 คุณครูแสงเดือน ถิติพันธ์รังสฤษดิ์คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 หัวหน้าสายชั้นป.6 คุณครูธนินรัตน์ กฤษฉันทัศน์ สิริวิสารสุวรรณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 หัวหน้างานบริหารวิชาการ คุณครูดารินมาดี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/4 คุณครูณภัสสรเทือกขันตี ครูพิเศษสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือคุณครูอัชรีบัวทรง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หรือผู้ทรงคุณวุฒิ Expert ประจำกลุ่ม PLC ป.6 ของเรานะครับ หรือเรียกเล่นๆ ชื่อเล่นว่าครูอ้อยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นภาพหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ ในการนำเสนอนะครับ ข้อมูลต่างๆ ให้กับผู้ทรงคุณวุฒิได้วิพากษ์นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับลำดับต่อไปจะขอนำเสนอวิดีทัศน์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่ม PLC สายชั้นป.6 นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็เป็นการ PLC นะครับProfessional Learning Community ของสายชั้นป.6 ของเรา ก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ทรงคุณวุฒิของกลุ่มเราก็คือคุณครูอัชรีบัวทรง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกสั้นๆว่าคุณครูอ้อย เพราะว่าถือว่าท่านเป็นให้เกียรติมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้กับกลุ่ม PLC ของเรานะครับ ก็ณโอกาสนี้ก็จะขอ วันนี้ครูโยจะเป็นขอผู้เป็นดำเนินรายการของ PLC ในวันนี้นะครับ คือ PLC ในวันนี้เนี่ยก็คือขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนการแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ ของผู้ทรงคุณวุฒิก็คือเหมือนเป็นการเรานำเสนอแล้วก็ให้ผู้ทรงคุณวุฒิอ่ะก็คือวิพากษ์งานเราว่าเราควรจะมีแนวทางในการทำงาน หรือว่าการปรับปรุงกิจกรรมในรูปแบบไหนนะครับ โดย PLC ของป.6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของเราเนี่ย เราทำในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคการกระตุ้นผู้เรียน ผสมผสานการใช้เทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมความรับผิดชอบของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายครับ ลำดับแรกนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญเนาะขอเชิญคุณครู จุฑามาศประภากร ขอเรียนเชิญคุณครูจุฑามาศประภากรเจริญหรือน้องแอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 นะครับ ในการนำเสนอกิจกรรมของตนเองให้กับผู้ทรงคุณวุฒิได้รับทราบครับ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็คณะครูสายชั้นป .6 นะคะ สำหรับชั้นป .6/1 นะคะก็ สำหรับเทคนิคนะคะที่นำมาใช้นะคะในการจัดการเรียนการสอนกระตุ้นผู้เรียนเนี่ยก็คือช่วงนี้เป็นการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคที่นำมาใช้ก็คือ1นะคะก็ใช้การสร้างGoogle Form นะคะเป็นแบบฟอร์มในการเพื่อเช็คชื่อเพื่อให้ทราบว่านักเรียนเนี่ยได้เข้ามาเรียนไหมนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ Google Form นะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการจัดทำรายการคุยกับครูประจำชั้นนะคะก็คือผ่านทาง Line Meeting นะคะก็คือจะเป็นการนักเรียนนะคะเพื่อพูดคุยสอบถามปัญหานะคะในการเรียนนะคะแล้วก็มีการทุกๆวันในตอนเช้านะคะก็จะส่ง
อืม
คลิปวิดีโอการสอนเข้าไปนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะแล้วในตอนเย็นเนี่ยก็จะมีการสอบถามว่านักเรียนมีปัญหาอะไรไหมทำได้หรือเปล่านะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นผู้เรียนแล้วก็ได้รับทราบปัญหาของนักเรียนค่ะซึ่งจากการทำแบบนี้ก็ทำให้ได้ มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนทำให้ได้รู้จักนักเรียนแล้วก็ได้ทราบปัญหาแล้วก็สามารถนำมาแก้ไขได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ดีมากเลย
ค่ะ
โอเคนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น ขอเรียนเชิญคุณครูแสงเดือนธิติพันธ์รังสฤษดิ์คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/2แล้วก็เป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่6ขอเรียนเชิญการนำเสนอได้เลยครับ พี่แพ็คเปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์
ได้ยิน
อ๋อ
ไม่ได้ยิน
โอเคค่ะ สวัสดีใหม่นะคะ สวัสดีอีกครั้งกับผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่ารอบที่3แล้วนะ
ค่ะ
ที่มาดูแลน้องๆนะ
<laughs>
ต้องกราบขอบพระคุณพี่อ้อยมากเลยอ่ะ ถ้ามีต่อก็จะเชิญต่อนะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ต้องต่อถึง
ด้วยความยินดีค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ต่อไหมต่ออายุราชการ
ค่ะ ค่ะสำหรับของป .6/2 และก็ของรายวิชาของหนูนะคะ วิทยาการคำนวณนะคะ มาในถึงเรื่องของป .6/2 ก่อนนะคะ กระตุ้นผู้เรียนอย่างไรก็คือกระตุ้นด้วยการเก็บงานให้เขาเห็นว่าเรากำลังเก็บอย่างวันนี้เป็นการงานก็ให้เด็กๆเนี่ยเตรียมผักสำหรับทำอาหาร เราก็เก็บงานให้เขาดูว่าเราเนี่ย เก็บงานหมดทุกคนแล้วเพื่อนำส่งต่อครูประจำวิชา เราไม่มีหน้าที่ประเมินผลงานเด็ก แต่เรามีหน้าที่เก็บส่งให้ครูประจำวิชาเขาประเมินออกมาเป็นคะแนนนะคะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้ทุกวัน อันนี้เป็นงานที่ตอนเย็นที่ครูประจำชั้นต้องทำก็คือเก็บผลงานเด็ก และเช้าก็ปล่อยรายวิชาที่เรียนตามตารางนั้นไปนะคะ มาถึงในส่วนของรายวิชาที่สอนก็คือว่า กระตุ้นอย่างไรก็คือออกแบบการเรียนรู้ว่าตอนแรกก็คิดว่า เลือกเนื้อหาที่เหมาะที่จะมาเรียนออนไลน์นะคะ แต่พอทำไปทำมาเลือกไม่ได้ เพราะว่า ระยะเวลามันยาวไกลเกินก็เลยต้องเอามาทุกหน่วย แล้วก็เรียงทีละหน่วยนะคะ แต่ถามว่าออกแบบเนื้อหาอย่างไรให้ผู้เรียนอยากเรียนก็คือกระตุ้นให้อยากเรียนก็คือออกแบบส่วนใหญ่จะออกแบบคล้ายๆกับเกมนะคะ ให้เขาเรียนคล้ายๆกับเกม แล้วก็ แต่ว่าอย่าง ที่ออกไปก็คือพิกัดแกน x แกน y พวกนี้ก็คือให้เขานำสัตว์เนี่ยมาแปะเอาไว้ตามพิกัดที่เราบอกว่าค่าของ x เท่าไหร่ค่า y เท่าไหร่ก็ให้ถูกที่แบบนั้นนะคะ จะออกแนวเป็นเกม แล้วก็ในส่วนของการนำเทคโนโลยีมาใช้ตอนไหนก็คือใช้ตั้งแต่ค้นหาเนื้อหาวิชาที่จะมาสอน วิธีการที่จะมาสอนสรุปก็คือนำเทคโนโลยีมาใช้ตลอดการเรียนออนไลน์นี้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะทันสมัย เด็กๆชอบนะอย่างเงี้ยแต่เสียดายว่าครูเนี่ยทำไม่เป็น
อุ้ยครูอ้อยก็เก่งเทคโนนะ
ต้องไปเรียนพี่อ้อยหนูก็ไม่เป็นแต่ว่าเรียนมาแล้วใช้ไปเรียนมาแล้วใช้ไปแบบนี้ ก็เลยดูว่าไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างเลย เพราะว่าต้องหาอะไรใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าเดือนหน้าได้หยุดก็ <laughs> คงสบายแล้ว
ไม่ จะไปซื้อไอ้โน้ตบุ๊กใหม่พี่ว่ามันก็ไม่คุ้มไง <laughs> มันจะเกษียณแล้วไง
ค่ะ
ใช่ ก็ใช้มือถือเครื่องเดียวนี่แหละ ทำได้ทุกอย่าง
โอเค
ครับ
ใช่ ก็มีความสุขได้ค่ะ
โอเคลำดับต่อไปนะครับ
โอเคค่ะสำหรับ
ก็ตนเองนะครับก็คือคุณครูธนินรัตน์กฤษฉันทัศน์สิริวิสารสุวรรณนะครับก็เป็นคุณครูประจำชั้นป .6/3 นะครับก็กราบสวัสดีผู้ทรงอีกครั้งก็คือ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอ้อยนะคะต้องอย่างนี้ด้วยนะ
จ้า
ก็ ในส่วนของ เทคนิคการกระตุ้นผู้เรียนนะครับโดยผสมผสานเทคโนโลยีเนี่ยคือจริงๆแล้วอะด้วยความ <laughs> ที่ตัวเองเป็นคนเยอะเยอะในที่นี้คือเรื่องเยอะ <laughs> ก็คือจะมีเทคนิคคือเวลาเราอัดคลิปวิดีโออ่ะก็คือเทคนิคแรกก็คือเราจะต้องมีการแบบอุ้ยสั่นสั่นแผ่นดินไม่ได้ไหวนะ เทคนิคแรกก็คือเราจะต้องมีการแบบ มีน้ำเสียงหนักเบาอะไรเงี้ยเวลาในการอัดคลิปวิดีโอเพราะว่าถ้าเป็นเสียง
อ๋อ
monotone อย่างเงี้ยมันก็จะแบบเด็กก็อาจจะหลับได้อะไรประมาณนี้ก็คือใช้เทคนิค
เวลาใจใช่ไหม
เนี่ย
ใช่เราต้องทำเราใจนะคะแล้วก็เราใช้เทคนิคที่มันแบบหลากหลายเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราจะสอนนักเรียนอ่ะโยก็จะ
ชอบแบบคุณชอบ
ใช้ก็คือใช้โปรแกรม Canva ในการ Canva หรือ Canva ประมาณนี้ในการออกโปสเตอร์ที่เป็นการกระตุ้นผู้เรียนว่านักเรียนเนี่ยจะต้องมาเรียนกับฉันใช่เพราะว่ามันโปสเตอร์ก็จะเป็นอะไรแบบขำๆสนุกสนานแบบเราก็จะมีแต่ละธีมเป็นธีมชายหาดอย่างธีมสัปดาห์นี้ก็จะเป็นธีมแบบพ่อมดเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยนะครับก็คือเพื่อดึงดูดให้เขาเนี่ยเข้ามาเรียนแต่จะเข้ามาเรียนหรือเข้ามาเรียนไม่รู้แหละแต่ต้องดึงดูดไว้ก่อนเหมือนต้องให้เหยื่อเนี่ยเข้ามาอะไรประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นเกมเสริมคะแนนโยก็ทำเป็นเหมือนใน Google Form ง่ายๆคือตอนนี้มันอยู่ในด่านที่3แล้วเพราะว่าด่านที่1คือ คำลักษณะนามเนอะด่านที่2ก็คือคำสรรพนามแล้วก็ด่านที่3ก็เป็นคำกริยาก็จะเป็นมีประมาณ7ด่าน7คำไปเรื่อยๆคืออยากจะให้เขาอ่ะ เหมือนมาทดสอบแล้วก็ถ้าใครทำคะแนนได้ดีเนี่ยก็จะให้รางวัลเขาเหมือนเพื่อเป็นแรงจูงใจกับเขานะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการที่นักเรียนอ่ะส่ง งานเข้าในอัลบั้มไลน์ส่วนตัวเนาะคือเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ โควิด -19 ซึ่งภาระครูก็ค่อนข้างเยอะใช่ตอนนี้ครูก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ก็คือเชิญคุณครูประจำวิชาเข้ามาตรวจงานในกลุ่มไลน์ของโยอย่างวันนี้โยก็เชิญครูอัพเพราะว่าน้องอัพอ่ะบอกว่าพี่โย
ใช่
ส่งงานให้ตรวจหน่อยโยก็เลยบอกว่าอัพจ๋าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในห้องของพี่ไหมก็เลยเชิญอัพเข้ามาตรวจงาน อันนี้ก็คือก็จะเรียนเชิญคุณครูที่ประจำวิชาของป.6 ต่อไป 6/3 ก็คือจะให้เชิญเข้ามาตรวจงานเนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเทคนิคก็คือเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับเราก็คืออย่างภาษาไทยเนี่ยเรามีการให้ผู้ปกครองอ่ะเขาประเมินนักเรียนด้วยอย่างเช่นการอ่านอีกครั้งนี้คืออย่างโยกับแอนเนี่ยก็จะให้ผู้ปกครองอ่ะประเมินการอ่านของนักเรียนก็คือเข้ามามีบทบาท อันนี้ก็เป็นเทคนิคการกระตุ้นผู้เรียนของโยนะคะประมาณนี้ค่ะ
ดีมากค่ะครูจะเอามาเป็นแนวทางนี่นะ
ขอบ <laughs> ขอบคุณค่ะต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญคุณครูดาลินมาดีคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/4 เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ทรงคุณวุฒินะคะ สำหรับชั้น
ค่ะ
ศึกษาปีที่6/4ค่ะ เบื้องต้นคือคุณครูได้จัดทำ Google Form นะคะ ในการที่จะเช็คชื่อนักเรียนในทุกๆเช้าค่ะ แล้วก็ รับผิดชอบในส่วนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โดยส่วนตัวใช้โปรแกรม PowerPoint แล้วก็ OBS ค่ะ ในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ โดยนำคลิปของเสียงของเจ้าของภาษานะคะ เป็นสื่อให้นักเรียนรู้สึกว่ามีความสนใจกระตุ้นผู้เรียน แล้วก็ทำให้นักเรียนสนุกสนานกับการเรียนค่ะ โดยให้นักเรียนทำการเรียนจริงจากแบบฝึกหัดที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะคะ โดยคุณครูมีสื่อการเรียนการสอนเป็นวิดีโอ ผสมผสานกับการทำแบบฝึกหัดจริงค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นต่อไปก็จะเป็นของคุณครูเตยคุณครูนภัสสรเทือกขันตีคุณครูพิเศษประจำสายชั้นประถมศึกษาปีที่6เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ของหนูนะคะจะใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการนำมาสอนนักเรียนของหนูจะมีวิชาสังคมแล้วก็สุขะแล้วก็พละนะคะ ทีนี้หนูจะใช้วิธีการใช้โปรแกรม OBS แล้วก็ PowerPoint นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ตัวการ์ตูนค่ะ ตัวการ์ตูนที่เป็นสามารถขยับตามการพูดของหนูได้อะค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาใส่ในคลิปด้วย
อืม
ก็
อืม
ขอให้ครูอ้อยดูด้วยนะคะ จะ
เออ
ได้ประเมินได้ว่าโอเคไหมน่ารักไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออเลิศ โอเค
แล้วก็ขอความคิดเห็นหน่อยว่า <laughs> พอดีว่าในคลิปนั้นน่ะ มีแค่ตัวการ์ตูนหนู แล้วก็มันยังไม่มีหน้าหนูถ้าแบบว่าอยากให้มีหน้าหนูไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าถามความคิดเห็นหน่อยว่าถ้ามีหน้าหนูด้วยจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีก
อืม
ก็ดีสิ
อย่างหนึ่ง ดีใช่ไหมคะ
ดี เด็กจะได้รู้จักเราไง
ลองไปดูในคลิปก่อนก็ได้ค่ะ แล้ว
อ่าโอเค
ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูว่าจะทำเกมเป็นแบบว่าตอบคำถามแบบคลิกคลิกเลือกช้อยอะค่ะ
อืม
แบบว่าเป็นแทนการบ้านแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนการบ้านสมมุติว่าคลิป
อืม
อ๋อ
นี้จะทำเรื่องนี้ แล้วเราจะถามนักเรียนอะไรก็เอาส่งลิงก์
อืม
ไปเป็นเหมือนการบ้านให้นักเรียนคลิกคลิกคลิกได้เลยประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเตยจะแชร์นำเสนอให้ครูอ้อยดูปะใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเปิดก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวครูอ้อยดูก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเตยจะแชร์หน้าจอให้ครูอ้อยดู
อ่ะนี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหนูให้แป๊บนึงนะคะ
รอได้ค่ะรอได้
คือ
รอได้แต่ว่าระวังจับฉ่ายเย็นไปนะ
อันนี้
กินหมดแล้ว กินเรียบร้อยแล้ว
คลิปเยอะมากเลยหาไม่เจอ
อะไรนะเจอไหมเตย
หาเจอนะคะ
เจอไหม
จับฉ่ายกับอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่อ้อย
ผัดชาปลาดุก
อุ้ยอยากทานอ่ะครูอ้อยผัดชา
อ๋อผัดฉ่าปลาดุกเออเนี่ย
ปลาดุกทอดให้กรอบแล้วก็
ใช่ใช่
ใส่เครื่องผัดชาลงไ
อืม
อ๋อ
ป
อ๋อ
ชอบชอบ
อ๋อ
แอนทำผัดฉ่าด้วยนะ แอนนี่ก็ขาดทำ
สมุนไพรสมุนไพร
เออ
อ่า
เตยเอ้ยเตยเจอไหมคะลูก
อ่ะเจอแล้วหนูเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวแชร์ให้ครูอ้อยได้ดูหน่อย
อ่าโอเคโอเคอ่าโอ
โอเค share screen
อือฮึ
share screen
อันนี้ก็เทคโนโลยีหนึ่งของครูเตย
ใช่ใช่
อ่า
<laughs>
อันนี้
ของป.6 ก็ไม่น่าห่วงนะน่าภูมิใจนะเก่งๆทุกคนเลยอ่ะ อืม มีความสามารถทุกคนเลย
อันนี้ไม่ขึ้นหรอเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
เตยใช้แชร์หน้าจอในไลน์ปะข้างล่างปะข้างล่างปะเตย โอเคเออโอเค
เห็นไหมคะ
อ่ะเห็นเห็น
โอเค
เอามา
เห็น
โอเคค่ะ
โอเค
มาแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
อ่าชัดเลย
อันนี้เนาะ
อืม
หนูจะขยับไปตรงนี้เลย
โอเค
ได้ยินเสียงไหมคะ
ไม่ได้ยินได้ยินเสียงเตยไม่ได้ยินเสียงในเครื่อง
ก็ คลิปน่าจะไม่ได้ยินเสียงแต่ว่า มีประมาณนี้ค่ะ
ร่างกาย
อืม
อ่ะเสียงมาแล้ว
สู่ปอดหรือ
แล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้ว
อือฮึ
มาแล้ว
แต่ว่ารูปยังไม่มา
แก๊สที่เราหายใจกันเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราจะทำยังไงกับมันบ้างเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยเป็นอย่างไรเวลาเราหายใจออกเนี่ยเป็นอย่างไร ต่อไป
เออ
เรา คลิปนะคะว่าแก๊สที่เราหายใจกันเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราจะทำยังไงกับมันบ้างไปดูกันเลย
อืม อันนี้คือจริงๆอ่ะต้องเป็นรูปเตยใช่ป่ะแต่เตยเอาแอนิเมชันใช่ไหมเออเอาเข้ามา
ใช่ จริง
หายใจเข้าจะเคลื่อนเข้าสู่รูจมูกแล้วผ่านทางคอหอย กล่องเสียง ท่อลม เข้าสู่ปอดโดยท่อลมจะแตกแขนงเป็นหลอดลม และหลอดลมฝอย ปลายสุดของหลอดลมฝอยเป็นถุงลม ซึ่งมี
ไปแล้วพบกันแล้วนะคะทีนี้เรามาถึงช่วงการบ้านกันนะคะ
อืม
การบ้านของครูเนี่ยง่ายมากนะคะมีแค่2ข้อเท่านั้นเองนะคะ ข้อแรกทำไมเวลาเราหายใจเข้า หน้าอกของเราจะขยายตัว ถ้านักเรียนดูคลิปแรกนักเรียนก็จะรู้เลยนะคะแล้วก็ มาตอบได้เลย ข้อ 3
อ่ะ โอเค
การแลก ขึ้นระหว่าง
โอเค
โอเค
อ๋อเข้าใจ
อ่ะเดี๋ยวเตยลองอธิบายให้คุณครูอ้อยฟังอีกทีนึงว่าไอตัวแอนิเมชันน่ะมันเป็นกระบวนการทำมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้ให้คุณครูอ้อยได้ วิพากษ์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อันนี้ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ของหนูนะคะ หนูจะทำเป็นแบบว่าใช้โปรแกรม OBS นะคะ แล้วก็มี
อืม
แอปพลิเคชันหนึ่งที่สร้างตัวละครของเราอะค่ะ
อืม
แอปพลิเคชันค่ะใช้ มือถืออะค่ะ ใช้ถ่ายหน้าเราให้มันจับการเคลื่อนไหวใบหน้าเรา แล้วก็มันก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่พูดตามหนู แล้วหนูก็เอาภาพหน้าจอจากมือถือไปต่อกับไปเชื่อมกับ
อืม
OBS แล้วก็เวลาสอนก็เอามาเชื่อมกันเปิด PowerPoint แล้วก็เอาอันนี้มาเชื่อมกับ OBS มันก็จะขึ้นเป็นรูปการ์ตูนของเราอะค่ะ
อืม
เป็นแบบ
เตยพี่รบกวนปิดแชร์ก่อนมันจะได้เป็นหน้าจอหกหน้าจอโอเค
ได้ค่ะ โอเค
อ่ะ โอเค อ่ะในภาพรวมก็จะขอเรียนเชิญคุณครูอัชรีบัวทรงครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ถือว่าเป็น expert ของกลุ่มป .6 ของเราก็อยากให้ท่านได้วิพากษ์ในภาพรวมว่า PLC ของสายป .6 เนี่ย มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีข้อแนะนำอย่างไรถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ จากที่ฟัง present มานะครูว่ามันดีมากๆเลยนะ ดีแล้วซึ่ง คนแก่อย่างคุณทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็อยากจะแบบอยากจะให้สายอื่นๆหรือน้องๆคนอื่นๆเนี่ย ได้มาเห็นบ้างเนี่ย จริงๆแล้วไม่รู้จะบอกยังไงเนี่ยแล้วช่วงนี้เราก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกันเนาะจะคุยอะไรมันก็ลำบาก นอกจากจะคุยกันทางเนี้ย
ค่ะ
คือน่าชื่นชมทุกคนเลยอะมีความคิดดีๆเนาะคิดกันได้ยังไงเนี่ย เทคโนโลยีก็ทันสมัยเชียว แบบ มีแต่คำชมนะไม่มีคำติ เนาะ แล้วก็ อยากจะบอกว่ายังไงดีนะ คือมัน perfect ไปหมดนะแต่บอกว่าอย่างเงี้ยมันดีทุกอย่างเลย ทั้งเทคนิคการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาก็อย่างของน้องเตยเนี่ยทันสมัยใช่นะ มีการ์ตูนมาอย่างงี้กูชอบนะ แต่เสียงของตัวเองใช่ไหม เสียงของเตยเองใช่ไหมคะเห็น
เสียงหนูเอง
แต่หน้าไม่ใช่ อันนี้หน้าเป็นอวตารป่ะ <laughs> แต่ที่เขาใช้แบบอะไรการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะก๊อปหน้าเรามาเนี่ยก็ดีอ่ะ ก็ดี ก็ดีทุกคนเลยน่ะ จะให้
โอเค
พูดว่าไงอ่ะ
ผู้ส่งให้ผ่านใช่ไหมคะไปต่อได้
ผ่านไปต่อเลยค่ะ อยากจะไปอยู่ป.6
โอ
ด้วยแล้วเนี่ย
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
โอเค
อืมเก่งอ่ะ